ร้อนนะ เอิมสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวของที่เราคุณยายซื้อมาจากฮาร์เบอร์มอลล์นะคะ เราที่เราว่าผมแบบเราหนาว นะเอิม เราเป็นคนขี้หนาวอะไรอย่างเงี้ยนะเอิมนี่ค่ะเราซื้อมาจากฮาร์เบอร์มอลล์เราให้ดูถุงนะนี่ค่ะ นี่ เอาให้ดูใกล้ๆก็ได้ เนี่ยนะคะ เอิมเราก็ไม่ได้ไปซื้อนะคะก็ได้อย่างเดียวค่ะเราไปซื้อให้ค่ะ ราคาไม่แพง สิบเก้าบาท ก็คือ เจ้ากล่องนี้ราคามานะคะก็ราคาเก้าบาทที่เราบอกไปนะคะเราก็จะแกะให้ดูเลยค่ะ เอิมเราขออ่านตรงนี้ก่อนนะคะ เขาเขียนว่ากล่องลิ้นชัก จิ๋วติดกระจกนะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ตัวมันเล็กมากค่ะ อึฟ เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆค่ะ ตัวมันเล็กเนาะก็อ่านไม่ถนัดใช่ไหมเอิม เนี่ยค่ะแต่อยาก อุ้ยเราก็ทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เราก็จะซื้อมาอยู่ค่ะแต่เอาวันนี้แบบ เอาไว้สำรองก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ นี่กล่องมันจะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นยังไง ควรได้ค่ะเออแล้วก็ถ่ายบนโซฟานะก็ ถ้ามัน มาเวลาเรานั่งแบบนี้กล้องมันจะหล่นอ่ะแล้วก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ หน้าเราแบบ เราก็ไม่ค่อยอยากให้เห็นหน้าบอกนะที่เรารีวิวบาร์บี้ไปนะคะรีวิวบาร์บี้ตัวแท้ค่ะมีข้อต่อนะคะ เอิมนี่ค่ะจะเป็นเก๋ค่ะ เก๋ค่ะนี่ค่ะ เราจะเปิดให้ดูเปิดยากมากค่ะ เราไม่ได้ถ่ายกล้องนะคะถ่ายกล้องหลัง ไม่ใช้กระจก นะคะถอดออกมาเลยนี่ค่ะ สลับกันมั่วๆเลย แล้วใส่ลิ้นชักไหนก็ได้นะคะถ้าคนดูแล้วก็ต้อง นี่ค่ะ นะคะ เออก็ต้องขอโทษด้วยนะถ้ามีเสียงซ้อนอ่ะ อืม พี่เราแบบ คือนอนอยู่ข้างนอกค่ะ หน้าบ้านนะ นี่ เอิมนี่ก็จะเปิดกระจกได้นะคะก็จะปรับระดับได้ปรับนี้ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย อาจจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วใช้กระจกนะคะเอาไว้มองมองค่ะ นี่ค่ะแล้วจะเปิดเปิดเปิดปรับระดับได้อย่างนี้ประมาณนี้ก็ได้ประมาณนี้ก็ได้อย่างนี้ค่ะ นี่เราใช้กระจกมาดูนะคะว่า เราถ่ายกล้องหลังอาจจะมองไม่ค่อยเห็นอาจจะกดปิดเปิดอะไรเงี้ยก็ไม่ถนัดนะคะเดี๋ยวแบบไม่ดีไงอ่ะ เอิม นี่ค่ะข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะอาจจะกลับหัวค่ะ แกมันหลุดง่ายค่ะแล้วก็ขอวางนี้ค่ะ นี่ค่ะจะเป็นเจ้าลีลาคุมะนะคะกับสกุชชี่ค่ะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ อาจจะนี่ค่ะเจ้าลีลาคุมะกับสกุชชี่นะคะนี่ค่ะข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะจะมีอะไรไม่รู้สติกเกอร์ ค่ะนี้ก็จะมีนะคะแบบนี้ค่ะราคาไม่แพงนะคะ ราคาหกสิบเก้าบาทเราว่าจะไปซื้อกล่องใหญ่ กว่านี้นิดนึงนะคะ ก็สวัสดีสำหรับวันนี้เราก็ขอจบเพลงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย